จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆจากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้จากการใช้ใจ่ายของคุณไม่ว่าจะช้อปปิง้งจองโรงแรมร้านอาหารตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าน้ําค่าไฟหรือแม้แต่ค่าโทร,รศัพท์ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไปจะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันทีกับสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยแอปช้อปเจนิกแอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทยธุรกิจแนวใหม่ เพิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้จ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียวสมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลยืนยัน OTP และดาวน์โหลดแอปเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ให้ง่ายกับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วย s h o p g e n i กสนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลยสมัครฟรี